Great Wall Motor ผลักดันไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาในภูมิภาคอาเซียน BYD ปักธงนิคม ดับเบิลยู เอช เอ ลงทุน หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านตั้งโรงงานผลิต EV ในจังหวัดระยอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรก โดยเป็นรายงานข่าวจาก อมรินทีวี ดอท คอม Great Wall Motor ให้การต้อนรับพณท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและคณะ เยี่ยมชมโรงงานอัจฉริยะในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นโรงงานเต็มรูปแบบแห่งที่สองนอกประเทศจีน เพื่อร่วมแสดงศักยภาพและความมุ่งมั่นในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์พลังงานไฟฟ้าพวงมาลัยขวาในภูมิภาคอาเซียนที่ได้มาตรฐานโลก พณท่านหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายหวางลี่ผิงอัครราชทูตพาณิชย์ มิสเตอร์เก๋อทางและมิสเตอร์ฟานเซยเวยที่ปรึกษา ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยด้านทิศทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับจีนในการพัฒนาประเทศไทย และยังร่วมรับฟังสรุปผลความสำเร็จของ Great Wall Motor ในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาตลอด หนึ่ง ปีกว่า รวมถึงผลการปฏิบัติงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีคณะผู้บริหารจาก Great Wall Motor นำโดยมิสเตอร์เอเลียจาง ประธานอาเซียน มิสเตอร์เกรกลี รองประธานบริหารฝ่ายการผลิตโรงงาน และมิสเตอร์ไมเคิลฉง ผู้จัดการทั่วไป Great Wall Motor ประเทศไทยให้ข้อมูล ก่อนที่จะนำพณท่านเอกอัครราชทูตและคณะเข้าชมภายในโรงงาน เพื่อรับชมสายงานการผลิตและศักยภาพของ Great Wall Motor ในการผลิตยานยนต์พลังงานไฟฟ้าพวงมาลัยขวาต่อไป สำหรับโรงงาน Great Wall Motor ประเทศไทย เป็นโรงงานอัจฉริยะและฐานการผลิตเต็มรูปแบบแห่งที่สองนอกประเทศจีน จะตั้งขึ้นภายใต้แนวคิด ฉลาดปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีกำลังการผลิตแบบเต็มกำลังได้สูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น คันต่อปี แบ่งการผลิตออกเป็น สอง เฟสได้แก่ เฟสที่ หนึ่ง เพื่อรองรับการผลิตรถ เอส ยู วี และรถกระบะ โดยกำลังการผลิต แปดหมื่น คันต่อปี และในเฟสที่ สอง จะมีการลงทุนเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มอีก สี่หมื่น คันต่อปี และจะเป็นฐานการผลิตหลักสำหรับรถยนต์พวงมาลัยขวาของภูมิภาคอาเซียน โดยมีสัดส่วนของการผลิตและส่งออกอยู่ที่ หกสิบต่อ สี่สิบ ซึ่งจะเป็นการจำหน่ายภายในประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นการส่งออกไปยังประเทศที่เป็นรถยนต์พวงมาลัยขวาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมี All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี เป็นรถรุ่นแรกจากสายการผลิต เรามาต่อกันที่ข่าวคราวของรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ BYD โดยเป็นรายงานข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ บริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ดับเบิลยู เอช เอ ได้เปิดเผยว่า วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางบริษัทเตรียมจัดพิธีเซ็นสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่าง ดับเบิลยู เอช เอ Group และบริษัท BYD Auto Industry จำกัดหรือว่า BYD ซึ่งเป็นแบรนด์ผู้ผลิต EV ที่ขายดีที่สุดในโลกจากประเทศจีน ที่จะเข้ามาสร้างโรงงานผลิตรถ EV แห่งแรกของ BYD ในอาเซียน ในเขตพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมระยอง สามสิบหก ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าการลงทุนของ BYD จากจีนและกลุ่มทุนไทยในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และการทำตลาดในประเทศไทย คาดว่าจะมีมูลค่าราว สองหมื่น ล้านบาท อีกทั้ง ดับเบิลยู เอช เอ ยังเคยกล่าวถึงดีลกับบริษัทรถ EV ที่จะเข้ามาซื้อที่ในนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ หกร้อย ไร่ เพื่อใช้ไทยเป็นฐานการผลิตและส่งออกรถ EV พวงมาลัยขวา คาดว่าจะมีมูลค่าการลงทุนที่ตามมามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท สำหรับรถยนต์รุ่นแรกที่ BYD Thailand เตรียมเปิดตัวภายในปีนี้นะครับ ก็คือรุ่น BYD Dolphin อี เอ วัน ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ